สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแคทนะคะ ศูนย์อำเภอสองดาวนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ กับปุ๋ยเอเวอเรสต์นะคะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ ข้าวนะคะ นาข้าวของพี่ต้นเนาะค่ะ ค่ะพี่ต้นแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ
อยู่บ้านไหนอยู่อะไรยังไงค่ะ
ครับสวัสดีครับไอ ผม อยู่บ้านหนองหมอกแซวครับ
ค่ะ
ตำบลคำสะอาด
ค่ะ
อยู่สว่างแดนดินนะครับอำเภอสว่างแดนดิน
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นนาข้าวพี่ต้นเนาะ
ไอ นาข้าว
ตากล้องตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ
แต่ก่อน
มาดูรวง
ใช้ ปุ๋ยธรรมดาทั่วไปเนาะมันก็ไม่เป็นอย่างนี้เด้
ค่ะ อ
เพราะว่า
ื ม
พอปีนี้มาใส่นี่ มันรู้สึกว่าโอเคนะ เนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าโอเคใส่เอเวอเรสต์เนี่ย
ค่ะ
ใส่แค่สอบเดียวได้อยู่นี่ แค่สอบเดียว
ใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์แค่กระสอบเดียวนะคะ
อืม
ครับครับ
ดูรวงข้าวนะคะ
อืม
มีแต่รวงทั้งนั้นเลยเนาะไงเนาะ
อื ม
ครับ
โอ้ยสะออนค่ะ รวงยาวรวงใหญ่นะคะ
ตามมาดูข้างล่างก็ได้นี่ครับ
นี่ค่ะ ค่ะตามมาดูเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะตากล้องตามมาเลยค่ะ
เนี่ย จากนี่ไปนู่นน่ะ หมดแล้วครับนั่นน่ะ ใส่เอเวอเรสต์อย่างเดียว
สอบเดียว
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเด้
ค่ะ ใส่แต่ปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์อย่างเดียวเลยนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรใส่ปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์อย่างเดียวนี่
ค่ะ
อืม
ดูรวงมาถ่ายรวงใกล้ๆเลยนะคะ
ครับดูเรื่อง
ถ้ามัดหนึ่งก็จะได้ประมาณ
อันนี้แห้งที่ตั้งแต่ก่อน
โอ้ มีแต่รวง
งามคักอีหลี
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 ค่ะ
<laughs>
ว่าห่วงปานเกี้ยวพุ่นน่ะ
จากเมื่อก่อนนี่ จากเมื่อก่อนที่พี่ไม่เคยใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่ได้อย่างนี้ไหมคะพี่
มันบ่ค่อยได้จังซี่เพราะว่า
ค่ะ
จากใส่ที่แล้วก็คือได้เทื่อละ70-80แต่ว่ารอบนี้ก็น่าสิได้เป็น100กว่าพุ่นล่ะรอบนี้
เพราะว่าดูแล้วผลผลิตน่าจะได้เยอะเนาะพี่เนาะเพราะมีแต่รวงค่ะ
ก็สิน่าสิได้100 กว่า ได้หลายได้หลาย
มันสวยให้งามค่ะคุณ
แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
ใส่แล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะ
รู้สึก
โอเคเนาะ
ใบ บ่มี
รู้สึกว่าโอเค
ใบหน่อย
ค่ะ
อืม
เพราะว่า ไอ้ใส่ครั้งที่สองแล้วตัวนี้ ครั้งที่สองก็ ซื้อมาแล้วก็สั่งมาใหม่นี่สั่งมา10สอบนี่
ค่ะ
สั่งมา10สอบสั่งมาใหม่
ค่ะ
คราวที่แล้วก็สั่งมา10สอบก็แบ่งใส่ยางน้ำยางพาราก็ดีเด้อ น้ำหลายขนาดยางพาราก็ได้
ใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์ใส่น้ำยางก็ออกดีนะคะ ใส่สวนยางใส่ข้าวก็ได้ผลผลิต
แมน แต่ว่าคันเวลาใส่ให้ใส่แบบหับหมากหับห่วง
ค่ะ
บ่ต้องใส่อัน
อ๋อ
บ่ต้องใส่ตอนน้อย
ค่ะ
อืม
ใส่ตอนมันใหญ่ลักมองอะนะใหญ่ลักมองก็เฮาก็ค่อยใส่ มันก็สิจังซี่ละได้ผลผลิตแบบนี้ละนี่
ค่ะ
อืม
คักอยู่นี่
มีแต่รวงอ้อยต้อยนะคะมาถ่ายใกล้ๆ
มีแต่ลวงอ้อยต้อยนี่ คัก อันนี้ตามความเป็นจริงเนาะบ่ได้อันเว้าขี้ตัวกันนะ
อัน ค่ะ ค่ะ
อืม
แบบว่าความเป็นจริงเลย
โอเคค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสวนของนาข้าวของพี่เขานะคะ ที่ใช้ปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์ของเราจริง ๆนะคะ ใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ อยากจะฝากให้พี่ฝากพี่น้องชาวเกษตรกร
ก็อยากฝากให้
ค่ะ ให้เปิดใจลองใช้
ซอยกันอุดหนุนเอเวอเรสต์เนาะครับเนาะเพราะว่าเอเวอเรสต์นี่ก็คือว่ามัน
ค่ะ
เป็นปุ๋ยที่สุดยอดแล้ว
ค่ะ ลดต้นทุนด้วยนะคะพี่
ลดต้นทุน
ค่ะ ได้ผลผลิตเนาะ
ได้ผลผลิตดีนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ต้นค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ